ชีวิตคนนี่แปลกนะครับ หลายคนเชื่อพระเยซูแล้ว แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่เราเชื่อพระเยซูเพราะเราจะได้ไม่ต้องถูกลงโทษแต่ชีวิตของเรายังอยากอยู่อยากอยู่ในความบาป แล้วเราก็เชื่อว่าถ้าเราอยู่ในความบาปและพระเยซูเป็นพระเจ้าที่มีพระคุณแล้วเราจะไม่ถูกลงโทษถึงแม้เราจะอยู่ในความบาปต่อไปใช่ไหมอะ
C G N T V.
สวัสดีครับ ผมอาจารย์ประยูร ลิมะหุตะเสรณี ขอนำท่านเข้าสู่รายการ Living Life วันนี้เราจะมาศึกษาพระธรรมของพระเจ้าในปฐมกาลบทที่ สิบเก้า ข้อ สิบสอง ถึงข้อ ยี่สิบสอง กันนะครับ
ปฐมกาลบทที่สิบเก้า ข้อสิบสองถึงยี่สิบสอง
แล้วท่านทั้งสองจึงพูดกับโลทว่าที่นี่ท่านมีใครอีกหรือ บุตรเขยบุตรชายบุตรหญิง คนของท่านทั้งหมดในเมืองนี้จงนำออกไปจากที่นี่เพราะเรากำลังจะทำลายที่นี่แล้วเพราะเสียงร้องกล่าวโทษพวกเขาเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ดังหนักหนาและพระยาเวห์ทรงใช้เรามาทำลายเมืองนี้เสีย โลทจึงออกไปพูดกับบุตรเขยทั้งสองที่จะแต่งงานกับบุตรหญิงทั้งสองของเขาว่า ลุกขึ้นออกจากที่นี่เถอะ เพราะพระยาเวห์กำลังจะทำลายเมืองนี้ แต่บุตรเขยทั้งสองของเขากลับหาว่าโลทล้อเล่น เมื่อเวลารุ่งเช้าทูตสวรรค์ทั้งสองจึงเร่งโลทว่า ลุกขึ้นพาภรรยาของท่านและบุตรหญิงทั้งสองของท่านผู้อยู่ที่นี่ไปเสีย เกรงว่าพวกท่านจะถูกทำลายเพราะความชั่วของเมืองนี้ แต่โลทยังรีรอ ดังนั้นท่านทั้งสองจึงคว้ามือเขาและภรรยาและบุตรหญิงทั้งสอง ด้วยพระเมตตาของพระยาเวห์ที่มีต่อเขาท่านทั้งสองนำเขาออกมาอยู่ที่นอกเมืองเมื่อท่านทั้งสองพาพวกเขาออกมานอกเมืองแล้วท่านพูดว่า หนีเอาชีวิตรอดเถิดอย่าเหลียวหลังและอย่าหยุดที่ไหนในที่ลุ่มทั้งหมด หนีไปที่เนินเขามิฉะนั้นท่านจะถูกทำลาย โลทพูดกับท่านทั้งสองว่า อย่าเลยเจ้านายของข้าพเจ้าดูเถิด ผู้รับใช้ของท่านเป็นที่โปรดปรานในสายตาของท่านแล้ว และท่านได้สำแดงความกรุณาอันยิ่งใหญ่ ในการช่วยชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่สามารถหนีไปที่เนินเขาเกรงว่าภัยพิบัตินั้นจะตามทัน และข้าพเจ้าจะตายเสีย ดูสิเมืองโน้นอยู่ใกล้พอที่จะหนีไปถึงได้และเป็นเมืองเล็ก ขอให้ข้าพเจ้าหนีไปที่นั่นเมืองนั้นเป็นเมืองเล็กๆไม่ใช่หรือแล้วชีวิตของข้าพเจ้าจะรอด ทูตสวรรค์พูดกับเขาว่านี่แน่เราอนุญาตเรื่องนี้ด้วยคือเราจะไม่ทำลายเมืองที่ท่านพูดถึงนั้นเสีย เร็วเข้าหนีไปที่นั่น เพราะเราจะทำอะไรไม่ได้จนกว่าท่านจะไปถึงที่นั่น ฉะนั้นเขาจึงเรียกชื่อเมืองนั้นว่าโสอา
เนื้อหาของพระธรรมตอนนี้ เป็นเรื่องของพระเจ้าที่ทรงช่วยโลท และครอบครัว ให้พ้นจากการลงโทษของพระองค์ ที่มีต่อเมืองโสโดม และเมืองโกมลา โดยการที่ทูตสวรรค์ที่พระเจ้าทรงบัญชาให้มาทำลายเมืองโสโดมกับเมืองโกมลานี่แหละครับ เป็นผู้ที่จะเป็นผู้ช่วยโลท สอง สององค์นี่นะครับทูตสวรรค์สององค์นะครับ ก็มา ทีนี้เรื่องมันก็มีแค่นี้ครับถ้าเราอ่านพระคัมภีร์จากที่เราอ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะครับตั้งแต่ข้อสิบสองถึงข้อยี่สิบสองทำไมเรื่องแค่นี้มันถึงยาวนักหนา ก็พบว่าการที่จะช่วยโลทในครั้งนี้ถึงแม้ว่ามัน <laughs> ไม่ได้ยากเย็นอะไรสำหรับทูตสวรรค์นะไม่ใช่ทูตสวรรค์นี่ไม่สามารถที่จะช่วยอะไรได้ช่วยอะไรโลทได้นะครับช่วยได้จริงๆแต่ปัญหาที่มันดูเหมือนยากเย็นนั้นทำให้เรื่องมันยาวออกไปก็เพราะว่าโลทนี่นะครับไม่ค่อยร่วมมือกับทูตสวรรค์เท่าไหร่ น่าสนใจมากเลยนะครับเราจะเห็นว่าครอบครัวของโลทเนี่ย ครั้งแรกเลยทูตสวรรค์ก็บอกกับโลทเลยว่าบอกว่าให้รีบพาคนในครอบครัวมีใครบ้างเอาหนีออกจากเมืองนี้ทันทีเลย โลทก็ไปบอกกับคนในครอบครัวบอกว่าคนในครอบครัวก็มีตัวเขาภรรยานะครับมีลูกสาวสองคนแล้วมีลูกเขยสองคนแต่ยังไม่แต่งงานกันนะครับนั่นเป็นวัฒนธรรมนะครับคือเข้ามาละพร้อมจะแต่งงานละ ไปเขาก็เลยนับเป็นลูกเขยแต่ปรากฏว่าพอโลทพูดไม่ทราบพูดด้วยท่าทีอะไรไอ้ลูกเขยสองคนนั้นก็นึกว่าโลทเนี่ยล้อเล่น <laughs> ก็เลยไม่เชื่อ ประจวบกับสถานภาพของเมืองโสโดมเนี่ยที่โลทอยู่เนี่ยมันเข้มแข็งมากครับแล้วมันก็ มันโอ้ยมีไม่มีอะไรที่วี่แววว่าจะถูกทำลายได้นะครับก็เลยไม่เชื่อก็เลยไม่คิดจะหนีไปก็ออกจากครอบครัวนี้ไป ในที่สุดพระคัมภีร์ก็บอกกับเราอีกว่าพระเจ้าก็บอกกับโลทนะครับว่าให้ออกมา ทีนี้โลทฟังแล้ว ยืนยันว่าโลทเชื่อนะครับเชื่อสิ่งที่ทูตสวรรค์พูดแต่แปลกมากนะครับโลทก็ยัง ยึกยักอยู่นะครับถ้าเราเราเรามามาดูนะครับข้อที่สิบสี่ผมผมขออนุญาตอ่านอีกทีหนึ่งนะข้อสิบสี่บอกว่าโลทจึงออกไปพูดกับบุตรเขยทั้งสองคนที่แต่งงานกับบุตรทั้งสองเขาว่าลุก ขึ้นออกจากที่นี่เถอะเพราะพระยาเวห์กำลังจะทำลายเมืองนี้แต่บุตรเขยทั้งสองของเขากลับหาว่าโลทล้อเล่นนะครับฟังเป็นเรื่องตลกไปก็ไม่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 ไปนะครับ ทีนี้พอเรามาดูข้อที่สิบห้าเมื่อเวลารุ่งเช้าทูตสวรรค์ทั้งสองจึงเร่งโลท เร่งเลยนะครับเฮ้ยเร็ว ลุกขึ้นพาภรรยาของท่านและบุตรหญิงทั้งสองของท่าน ผู้อยู่ที่นี่ไปเสียเกรงว่าพวกท่านจะถูกทำลายเพราะความชั่วของเมืองนี้ พระคัมภีร์ข้อสิบหกพูดไงรู้ไหมแต่โลทยังรีรอ แปลว่าโลทก็ยังไม่อยากไปฮะ ดังนั้นท่านทั้งสองจึงเพิ่มปีบอกเลยนะครับไอ้ทูตสวรรค์ทั้งสองคนน่ะ ก็มาในรูปรูปมันมาในสภาพของมนุษย์นะครับก็มีสองมือนะครับทั้งสองคนหนึ่งสองมือสองคนก็สี่มือก็ทั้งทั้งสองคว้ามือของเขาคือของโลทแล้วก็คว้ามือภรรยาของโลทและคว้ามือของบุตรหญิงทั้งสองคนก็ต้องใช้สองคนนะฮะสี่มือเพราะเขามีสี่คนใช่ไหมฮะ คว้าทั้งสี่คน ด้วยพระเมตตาของพระเจ้าพระคัมภีร์ข้อสิบหกตอนนี้นะข้อความตอนบอกด้วยพระเมตตาของพระเจ้าของพระยาเวห์ที่มีต่อเขาท่านทั้งสองก็นำเขาออกมาอยู่นอกเมือง เพื่อที่จะให้ปลอดภัย แต่ดูเหมือนว่าโลทก็ยังไม่ร่วมมืออยู่ดีดูต่อไปนะครับข้อสิบเจ็ดเมื่อทั้งสองพาเขาออกมานอกเมืองแล้วก็พูดว่าหนีเอาชีวิตรอดเถิด อย่าเหลียวหลังอย่าหยุดที่ไหนในที่ลุ่มทั้งหมดที่ลุ่มทั้งหมดคือที่ที่ความพินาศจะมาถึงนะครับก็เลยบอกอย่าหยุดเลยหนีไปที่เนินเขามิฉะนั้นจะถูกทำลายนั่นคือข้อสิบเจ็ด แทนที่โลทจะรีบหนีครับโลทมาต่อรอง โลทบอก พูดกับทั้งสองคนว่าเฮ้ยอย่าเลยเจ้านายข้าพเจ้าดูเถิดผู้รับใช้ของท่านไปถ้าเป็นที่โปรดปรานของสายตาของท่านแล้ว ขอท่านได้สำแดงความกรุณาอันยิ่งใหญ่คืออย่าให้ผมไปถึงนู่นเลยฮะที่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 ดอนนั่นน่ะที่เนินเขานั่นน่ะผมขอเข้าไปอยู่ในเมืองที่มันใกล้ๆนี้ได้ไหม นี่คือสิ่งที่เราเห็นอย่างชัดเจนนะครับว่า โลทเนี่ยยังติดพัน อยู่กับ อดีตอยู่กับเมืองที่เต็มไปด้วยบาปคือเมืองโสโดม เพราะฉะนั้นข้อความ ที่เราเห็นในข้อที่สิบหกก็ดีหรือแม้แต่ในข้อที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าก็ดียืนยันว่าโลทพยายามที่จะอยู่ใกล้เมืองโสโดมให้มากที่สุดนะครับ แต่พระคัมภีร์ยืนยันกับเราว่า ทูตสวรรค์เนี่ย พยายามที่จะช่วยครอบครัวของโลทจำไว้นะครับไม่ใช่เพราะครอบครัวของโลทเป็นคนชอบธรรมนะ จำได้ไหมก่อนหน้านี้ถ้าเราอ่านพระคัมภีร์นะครับเราจะพบว่าอับราฮัมต่อรองกันเลยกับพระเจ้าว่าอย่าทำลายเมืองได้ไหมเมืองเหล่านี้อย่าทำลายเลยถ้ามีผู้ชอบธรรมอยู่ในเมืองนี้จะทำลายจะทำลายผู้ชอบธรรมพร้อมไปกับคนบาปในเมืองนี้ได้ยังไงพระเจ้าบอกเราไม่ทำอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่มีไหมล่ะผู้ชอบธรรมลดเริ่มต้นที่ห้าสิบคนลดมาลดมาจนถึงสิบคน ถ้าหากมีผู้ชอบธรรมสิบคนอยู่ในเมืองเหล่านี้ พระองค์จะไม่ทำลายเมืองนี้ได้ไหมพระเจ้าบอกได้เลยสิบคนมีไหมก็ไม่มี แม้แต่โลทภรรยาครอบครัวนี้ก็ไม่ใช่ผู้ชอบธรรมนะฮะแต่ว่าเป็นเพราะพระเจ้าเห็นแก่อับราฮัมผมอยากจะชี้เห็นเลยนะครับไม่ใช่ว่าพระเจ้าพยายามจะช่วยโลทเพราะว่าครอบครัวโลทเพราะว่าเขาเป็นผู้ชอบธรรมเปล่านะครับเรามาดูถ้าหากว่าเราเราเรามีพระคัมภีร์นะ ข้ามมาดูข้อยี่สิบเก้าเลยพระคัมภีร์บอกว่าดังนั้นเมื่อพระเจ้าทรงทำลายเมืองต่างๆในที่ลุ่มพระเจ้าจึงทรงระลึกถึงอับราฮัมและทรงส่งโลทออกไปจากท่ามกลางการทำลายล้างนี่ไง เพราะฉะนั้นที่โลทได้รับความช่วยเหลือพระเมตตาจากพระเจ้าก็เพราะว่าก็เพราะว่า พระเจ้าเห็นแก่อับราฮัมนะฮะดังนั้นยืนยันเลยว่าการที่ เราจะ อยู่ในที่ที่พระเจ้าลงโทษในพื้นที่ที่พระเจ้าลงโทษนะครับโดยมีความปลอดภัยนะครับไม่ต้องถูกลงโทษเป็นไปไม่ได้ มัน กลับมาในชีวิตของเราทั้งหลายบทเรียนในวันนี้ก็คือว่าอย่าหวังว่าเราจะรอดพ้นจากการพิพากษาของพระเจ้าถึงแม้ว่าเราจะเชื่อพระเยซูแล้วนะครับ ถ้าชีวิตของเรายังอยู่กับความบาป สำนวนพระคัมภีร์เลยนะครับว่าถ้าชีวิตของเรายังอยู่ในพระคริสต์ขณะที่เราก็ออกปากอ้างว่าเราอยู่ในพระคริสต์จริงๆแต่ชีวิตจริงๆแล้วเปล่าครับเรายังอยู่ในความบาป แน่นอนการพิพากษาก็จะมาถึงเราถึงแม้เราจะอ้างว่าเราอยู่ในพระคริสต์เหมือนกับโลทดังนั้นวิธีเดียวเท่านั้นก็คือออกจากความบาปเพื่อเราจะได้เข้ามาอยู่ในพระคริสต์อย่างแท้จริงเพราะในวันนี้เป็นไปไม่ได้นะครับถ้าคุณคิดจะมีชีวิตอยู่ในพระคริสต์แล้วคุณยังจะใช้ชีวิตกับความบาปไม่ได้เลยต้องออกมาออกมาเมื่อไหร่นะครับออกมาทันทีนะครับจงหนีเอาชีวิตรอดความบาปมันน่ากลัวไม่แตกต่างจากไอ้ความบาปที่อยู่ในเมืองโสโดมกับโกโมราเลยนะครับผมอยากชี้เห็นความจริงอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากว่า พระคัมภีร์ไอ้ตอนนี้นะครับ ทูตสวรรค์ต้องบอกให้ไอ้โลทเนี่ยหนีถึงกี่ครั้งรู้ไหมครับถึงห้าครั้งด้วยกัน มาดูพระคัมภีร์ด้วยกันนะครับ ครั้งที่หนึ่งอยู่ในข้อที่สิบสองพระคัมภีร์บอกว่าแล้วท่านท่านทั้งสองก็คือทูตสวรรค์นะพูดกับโลทว่าที่นี่ท่านมีใครอีกหรือบุตรเขยบุตรชายบุตรหญิงคนของท่านทั้งหมดในเมืองนี้จงนำออกไปจากที่นี่ตรงนี้นะครับในบริบทของเนื้อหาคือเดี๋ยวนี้ ออกไปเดี๋ยวนี้ แต่เปล่าครับ ไม่ได้ไม่ได้เกิดขึ้นเรามาดูข้อที่สิบห้าบอกว่าเมื่อเวลารุ่งเช้าแปลว่าผ่านมาหนึ่งคืนนะครับทูตสวรรค์ทั้งสองจึงเร่งโลดเห็นไหมฮะเร่งโลดบอกว่าลุกขึ้นพาภรรยาของท่านบุตรหญิงทั้งสองของท่านที่อยู่ที่นี่ออกของท่านผู้อยู่ที่นี่ไปเสีย เร่งนะครับไปเร็ว สองนะครับไปไหมไม่ไปเพราะว่าข้อสิบหกบอกว่าแต่โลทยังรีรอไม่ไปครับ ก็เลยถูกบังคับกับจับมือ ชูดออกไปเลยพาออกไปเลยนะฮะนำก็ออกไปพระคัมภีร์ใช้คำว่านำก็ออกไปออกไปไหนออกไปแค่นอกเมืองนะครับเพราะว่าภารกิจของทูตสวรรค์สองสองสององค์เนี้ยต้องมาทำลายเมืองนะครับไม่ได้มาช่วยช่วยโลทแต่ว่า พระเจ้าให้ช่วยโลทก่อน ข้อสิบเจ็ดเมื่อท่านทั้งสองพาเขาออกมาจากเมืองแล้วเห็นไหมดูครั้งที่สามนะครับ หนีเอาชีวิตท่านพูดกับโลทหนีเอาชีวิตโลทเถิดอย่าเหลียวหลังอย่าหยุดที่ไหนในที่ลุ่มทั้งหมดคือเร่งแล้วมันช้าพอมาถึงตรงนี้บอกไม่มีเวลาเหลียวหลังแล้วนะไปรอดเลยห้ามเหลียวเลยนะครับ สามครั้งนะครั้งที่สี่ข้อความต่อมาในข้อสิบเจ็ดเนี่ยหนีไปที่เนินเขามิฉะนั้นจะถูกทำลายเห็นไหมหนีหนีแล้วก็ที่ยี่สิบสอง มาเลยคำนี้เร็วเข้าหนีไปที่นั่นเราจะทำอะไรไม่ได้จนกว่าท่านจะไปถึงที่นั่นแปลความว่าทูตสวรรค์เนี่ยด้วยพระเมตตาของพระเจ้าจริงๆนะครับที่ไม่คิดจะให้โลกถูกทำลายพร้อมกับความบาปและเมืองที่เขาครั้งสองกำลังจะมาทำลายเพราะต้องใช้เวลาถึงห้าครั้ง เพื่อที่จะให้โลทกับครอบครัวหนีไปจนถึงที่ที่โลทขอนะครับก็คือเมืองโสอาไม่ได้ไปที่เนินเขานะครับบอกให้ไปที่เนินเขาไม่ไปขอไปที่เมืองโสอาเพราะมันอยู่ใกล้โสโดมกับกมราได้เลยรีบไปเลยจริงๆไอ้เมืองนี้จะถูกทำลายด้วยนะครับแต่ว่าเนื่องจากโลทไปในที่สุดบารมีของโลทตรงนี้แหละครับทำให้เมืองนี้ไม่ถูกทำลายด้วย ดังนั้นขอพระเจ้าช่วยเราครับเราที่เป็นคนบาป และเมื่อเรากลับใจใหม่มาเชื่อพระเยซูจำไว้นะไม่ต้องรอพระเจ้ารอพระวิญญาณบริสุทธิ์มาบอกเราให้ออกจากความบาปไม่ต้องรอถึงห้าครั้งครับเพียงครั้งแรกเรากู้แล้วว่ามันไม่ดีแล้วไม่ต้องอยู่อยู่ในความบาปเลยครับหันหลังให้กับมันแล้วมาอยู่ในพระเจ้า เพื่อว่าชีวิตของเราจะได้เจริญ และเจริญและเจริญและเติบโตขึ้นในฝ่ายจิตวิญญาณให้เป็นที่ถวายเกียรติยศแก่พระเจ้านะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะ พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ ขอพระองค์ช่วยเราด้วยเนื่องจากชีวิตก่อนที่เราจะมาพบพระองค์ เราอยู่กับธรรมชาติบาป และเราคุ้นเคยกับมันแต่เมื่อเรากลับใจใหม่แล้วขอสอนเราให้เราฉลาดพอที่จะตัดสัมพันธ์ใยแห่งความบาปสายใยแห่งความบาปจะไม่อยู่ติดชีวิตของเราอีกต่อไปและให้เราเข้ามาอยู่ในพระคริสต์เต็มร้อยอย่างแท้จริง ให้สิ่งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางพวกเราทั้งหลายในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนอยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่างนี้ก็เรียกกดเนาะกดติดตามนะครับ YouTube และ Facebook ของ cgntv thai แสดงความคิดเห็นหรือแบ่งปันพระพรผ่านทางเนี่ยข้างล่างเนี่ยได้เลยนะจะมีคอมเมนต์อะไรด้านล่างนี้เลยเขียนมาเลยนะครับร่วมกันที่จะเป็นพระพรของพระเจ้าให้แก่กันและกัน